น้องเขาชอบเยอะมากเลยอะแต่ว่าเดี๋ยว
แต่ชอบที่สุดเขาชอบเรานะรู้ยัง เขาชอบอะไรเยอะมาก แต่เขาชอบที่สุดคือชอบเรานะ
จะเอาเจเจไปหรอ จะเอาเจ จะเอายายไปหรอ จะเอายายจะเอายายไปหรอ เดี๋ยวรอก่อนนี่ยังไม่ถึงวันเกิดน้อง
เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับสายยูริถึงกับประทับใจกันหนักมาก เมื่อได้มีการจัดงาน birthday หลิงออมค่ะคุณผู้ชมคะโดยจากช็อตเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งช็อตในงานที่เมื่อแฟนคลับนะคะได้ยินได้ดูได้ฟังกันแล้วเนี่ยต่างก็กรี๊ดกันหนักมากลั่นฮอกันไปเลยแหละคุณผู้ชม อีกทั้งยังมีการยกให้นะคะทางด้านของพี่บูมสุภาพรเนี่ยขึ้นแท่นเป็นหัวเรือใหญ่ชงเข้มคู่ของพี่หลิงหลิงควองแล้วก็น้องออมกรณ์นภัสกันอีกด้วยชงเข้มยังไงก็นี่เลยค่ะก็ได้มีการพูดคุยกันนะคะอยู่บนเวทีนี่แหละพี่หลิงเนี่ยก็บอกนะคะมีการแซวคุณผู้ชมค่ะว่าเขาเนี่ยชอบเยอะมากเลยด้านพี่บูมของเรานะคะก็เลยแซวพี่หลิงหลิงกลับนะคะบอกว่าแต่เขาเนี่ยชอบที่สุดชอบเรานะนี้คุณผู้ชมค่ะช็อตนี้เลยนะคะทำเอาพี่หลิงหลิงควองของเราเนี่ยเสียอาการอย่างเห็นได้ชัดสุดๆกันเลยและพี่หลิงหลิงนะคะก็แก้ความเขินด้วยการค่ะที่บอกว่าจะเอาเจเจไปออจะเอายายไปออแหม่พี่หลิงหลิงคะแก้ความเขินยังไงแต่ความเขินเนี่ยก็ดูออกเหมือนเดิมนะคะก็คือเขินสุดๆคุณผู้ชมสำหรับช็อตนี้นะคะใดๆเนี่ยทางด้านพี่บูมสุภาพรนะคะเรียกได้ว่าขึ้นแทนเป็น เอ็ม วี พี นะคะบ้านพี่หลิงหลิงแล้วก็น้องออมไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับช็อตนี้คุณผู้ชมก็ทำกลางนะคะแฟนคลับสายยูริก็เข้ามาแซวกันสนั่นบางคนก็บอกนะคะว่าพี่หลิงเขินจริงนะคะแต่น้องออมเขินกว่าตัวแดงไปหมดพี่บูมก็ชงเข้มเกินนะคะเอาไปเลยน้องออมนะคะโรบัสต้ายังชงไม่เข้มเท่าพี่บูมกับตันพายเรือเองเลยนะคะบางก็บอกต่ออีกว่าพี่บูมตัวแทนหมู่บ้านชงเข้มมากนะคะเขินซะเสียทรงเลยออมนะคะน้องบูมรู้อะไรมาชงดีมากนะคะพี่บูมทำดีมากและก็มีอีกหลายตอนหลายคอมเมนต์ค่ะคุณผู้ชมคะจาก เอฟ ซี แฟนคลับนะคะต่างก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะแซวช็อตนี้ของพี่บูมนะคะที่ชงเข้มคู่ของพี่หลิงหลิงแล้วก็น้องออมกันสนั่นโซเชียลเลยแหละอะยังไงคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมโมเมนต์ความน่ารักนะคะความเขินอายของพี่หลิงหลิงที่ถูกชงเข้มแบบนี้แล้วเนี่ย react หลังจากนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมโมเมนต์นี้กันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
น้องเขาชอบเยอะมากเลยอะแต่ว่าเดี๋ยว
แต่ชอบที่สุดเขาชอบเรานะรู้ยัง เขาชอบอะไรเยอะมาก แต่เขาชอบที่สุดคือชอบเรานะ
จะเอาเจเจไปหรอ จะเอาจะเอายายไปเหรอ จะเอายาย จะเอายายไปเหรอ เดี๋ยวรอก่อนนี่ยังไม่ถึงวันเกิดน้อง